สวัสดีจ้า โอ้ย พี่น้องผู้เข้ามาติดตาม ช่องยายจื้นลำเพลิน Official อาบน้ำแล้ว ไม่นอนเล่น ถ้าเพิ่นสิเดินทาง เพิ่นว่าสี่โมงกว่าๆนี่แหละสิเดินทางไปทาง โรงเหล้า มิตรภาพจังหวัดขอนแก่นว่าซั่นก็เลยนอนรอผู้เขาเจ้าอาบน้ำอยู่ก็มี แม่จื้นก็เลยว่าว่าเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันนะ สิไปจังใดสิมาจังใดว่าซั่น ถามบอสโจแล้วเพิ่นว่าบ่ายสี่โมงแลงเด้อเดินทางว่าซั่น ก็สิไปม่วนอยู่ในผับในบาร์พุ่นละบัดเอ้ยพี่น้องคิดเบิ่งเด้อผู้เฒ่าเข้าผับสิเป็นจังใด <laughs> สิม่วนส่ำใดนั่นหรือว่าเอ่อสิเป็น จังใดให้พี่น้องพิสูจน์ทางช่อง ยายจื้นลำเพลิน Official หรือว่าสิเป็นทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทั้งเพจทั้งเฟซทั้งไลน์กับพี่น้องโอ้ยทั้ง YouTube มื้อแลงนี่ แล้วก็อาจจะมีไลฟ์สดพร้อมช่วงมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพง เออหมอลำเขาพับสิเป็นจังไดเพิ่นโซอีหยังกันห้องอีหยังวะ ไอศครีมบ่คือดังเป๊กๆอีหยัง ไปเบิ่งดูพี่น้อง คือเสียงเป๊กๆผู้ถือถ้วยก็มีอาบแล้วบ่น้ำครับ
ครับอาจารย์ครับอ่านแล้วครับ
เขาจะไปจักโมงก็
ไม่ได้บอกไปเรียนมั้งครับ
จักน้อยนี่บ่ เอาเตรียมของแล้วล่ะวะ เสียงอีหยังคือเจ้าคือ เป๊กๆไอศครีมบ่แม่ใหญ่จื้นคืออยากกินของหวานซะเด้บาด เบิ่งก่อนนะ แม่นอีหยัง ย่างไปเบิ่งก่อนนะ เสียงดังโวกเวกโวเว โอ้ รถขาย รถขายของ โอ้ยละดีใจเบิดได้ยินเสียงเป๊กๆว่ามันไอศครีม ของหวานไม่อยู่บ่ มัน ถือกันกับถือกันกับเบาหวานข่อยบ่
เกลือกักแม่หวานใจหวาน
มีหยังแน่
ตำหุ้ง
เออเนี่ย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 
ปิ้งไก่จะมี
ข้าวละช่องห้าเนี่ยเห็นบ่
แม่นค่ะลอดช่องสิงคโปร์
เอาเอามาจากสิงคโปร์บ่
<laughs> บ้านแพงนี่ล่ะ
เอาคือว่าเขาละช่องสิงคโปร์ซั่น
เอ้ามันเป็นชื่อของมัน
ก็คือว่าว่าเขาละช่องบ้านแพง ขายจอกเท่าไหร่
สิบบาทค่ะ
จ้า บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องของหวานก็ได้เพิ่นว่าอัน
หวานบ่ค่ะหวานบ่
กับยาหวานแห้งเออปกติ
มันเป็นจั่งใดหวานแห้งหวานพลอย
คือหวานแห้งนี่มันสิแบบกินแล้วมันสิแบบจ้าดคันบ่หวานแห้งมันสิกินแล้วสิอืมนั่นน่ะ
เห็นแต่ในโทรทัศน์
เห็นแต่ใน
มาเห็นตัวแท้เป็นแบบนี้ตัว
เห็นแต่ในโทรทัศน์
อือ
อย่าไปเบิ่งถอดซุปในโทรทัศน์นั่นน่ะ
คิดว่าติ
บ่มันได้เสียบปลั๊กเบิ่ง
<laughs> เรียกว่าขี้ตั๋ว
มันดังบ่ล่ะนี่เปิดเบิ่งดูลำโพงแม่บ้าดเอาบัตรไทยบีเบิ่งดูโอ้นั่นข่อยว่าล่ะตัวยังบ่โฟงเข้าตาข่อยอยู่นี่นี่ล่ะ <laughs> ลำโพงบ่ทำความสะอาดพี่น้องดังแป๊กบ่นึงมันคือเครื่องเป่าข่อยแท้จ๋าอันนี้ก็ของหวานคือกันเฮ้ยสิเป็นหยังเขาเรียกว่าเบาหวานฟังก็เศร้าแล้วเศร้ากินยาเศร้าไปรักษามันก็เศร้าซะได้ล่ะเบาหวานนี่คือน้ำตาลหน่อยได้พี่น้อง
เอาใส่นมแมวบ่
ใส่ใส่เอาไปบีเอาน้ำของมันย่ำใดไปบีเอาน้ำมันนอนรับบ่
บ่คันบ่ใส่นมแมวอย่านมหนูใส่ให้ดอก
น้องไผ่ก็โอ้ดีๆได้น้องไผ่ฮะเสี่ยวนมหยังใส่ก็แม่ค้าเพิ่นว่าแม่ค้าแม่จังได๋จังว่าจังซั่นคันบ่เก่านมแมวเสี่ยวนมหนูให้ดอกเพิ่นนะนมหนูใส่หนูแม่ค้าอยู่หนูแม่ค้าอยู่หนูใด
บ่แม่นหนูแม่ค่ะ
โอ้ยก็ว่าซั่นแน่ข่อยตกใจเบิดมันมีน้ำอยู่บ่ป่านนี้ล่ะซั่นเด้
ถ่ายออกไปแล้วพี่น้องข่อยเห็นเด้น่ะ
อืม เอาก็ธรรมดาแล้วเนาะแม่ยายจืนมาสนับสนุน
เออ
ของหวานอืม
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บหวานหวานพอดีบ่หวานแห้ง
โฆษณาให้แหน่
เออพี่น้องอันรสยังก็ของหวานเล่บ่
เราช่องสิงคโปร์ค่ะ
อันของหวานเล่รอดช่องสิงคโปร์ประจำอำเภอบ้านแพงโอ้
ตำบล
โอ๊ตพาง <laughs> ประจำตำบลบ้านแพงทั้งบ้านของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละเพิ่นบุกมาฮอดเขาว่าฮอดห้างบ่ฮอดห้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยอันอยู่ในบ้านก็มีไปขายเพิ่นไป
ยังค่ะยัง
เออจอดอยู่หั่นทั้งหางเครื่องทั้งศิลปินนักแสดงอะไรอยู่หั่นเออผู้เพิ่นจอดอยู่ในบ้านก็มี
สาวน้อยเพชรสาวน้อยเพชรเป็น
หวานพี่น้องหวานเบาหวานเพราะว่ากินได้อยู่ดิเบาหวานนี่คือน้ำตาลมันลงหน่อยได้มันจังช็อกขั้นเบาหวานขึ้นสูงนี่ก็งดของหวานไว้ขั้นเอ่ออยากสิเพิ่มของหวานก็กินของหวานเขาเรียกว่าเบาหวานเบาหวานคือน้ำตาลหน่อยมันจังช็อกพี่น้องน้ำตาลหลายนี่ก็ขั้นหลายสูงสุดก็ช็อกได้คือกันกินให้มันเสมอต้นเสมอปลายหวานดีตัวล่ะอืม ทั้งนั้นกินยังไง
สายไหมไหมครับ
หืม
สายไหม
ทั้งนี้กินสายไหม
คิดพ่อบรรยากาศเก่าๆไหมครับที่ว่าหยอดเหรียญไหม
อืม อันเดียวเหรียญบาทหนึงน่ะมันไหลจอกลงมาน่ะบ่
แม่นครับดีใจสัตว์เจ็ดอันนี้อู้ว่ามันสุดยอดเด้ตะกี้เนาะครับบาทหนึ่งไหม
บาทหนึงฮะลังเทียได้สองอันก็มีเนาะ
แม่นครับ
แล้วแต่ดวงคนได้ฮะละกัน
แต่ว่าซุซุมื้อนี้หายากเด้ครับความเก่าความหลัง
แม่นเขา
ครับก็ได้ย้อนย้อนอดีตเบิ่ง
เขาเอามาเฮ็ดอันนั้นแล้วเนาะมาเฮ็ดเป็นอันรถอันไอศครีมอันหยังแล้วหยอดเหรียญ
ครับผม
แต่ว่าอันแบบท่องอันหยังก็คืออันนี่
ทั้งกินทั้งหยอด
สายเออสายไหมม้วนเอาจังซี่นี่
สายไหมครับ
ตะกี้อันนี้น้อยเท่ามือเนาะเขาหยอดออกมาตะกี้
แม่นครับ แม่น
ตัวปอกเล็กออกมาโลด
ห้วยพ่อข้าจะนาบุญละคันได้ถือทีละหาอันเจ็ดอันเนี้ยดูดูห้วยนั่นน่ะทั้งทั้งกัดแขวทั้งยุ่มมุขี่ใส่น่ะมึงคือคักแต่ทั้งจกใส่มาทั้งเดียวไปเข้าว่ามัน
เออคันได้ เออ เออ เพียงนั้นตัวก็เจ้าหาเงินเนาะ
อืม
จังสิว่านี่เราหาลังจะเอาโชคดีได้ได้สองอันสามอัน
อืม เอาอีกได้
เออคันได้อันนึงจังซี่ก็
ครับ
ถือว่าโอ้ยบ่อิ่มเว้ยมันอันอันน้อยนะละบาท
วิธีกินให้มันแซ่บอันนี้ครับ
เอาเฮ็ดจังไดบอกเพิ่นนะ
อย่าไปกินหน่อยอย่าไปกินข้ามจ้อม
อืม อืม
เดิงครับเด้อเบิ่งเบิ่ง
บ่
เดือกเอา
บ่ย
แซ่บครับ
อืม
แซ่บเลย
ว่าว่ามันกินเอียงก่อนอันแป๊ะซ่าไหม
อืม อืม
เออว่ามันกินแป๊ะซ่าว่ามันกินเอียงก่อน
กินเมียงเมียงอืม
กินเมียงเมียงป่าเนาะ
ครับ
ม้วนใจเต็มปาก
แซ่บเลย
อืม
อืม
โอ้ยหวานเด้ของหวานก็ได้หวาน
เอ้า
เขาสั่นสิว่าของหวานบ่เนาะ
อืม
แล้วเจ้าก็ว่าของขมตัวนะครับมันขม
ครับครับ
อืมฮะ
โอ้ใจนี่
เอ้าคอยว่าจังไหนว่าจังหันคอยว่าจังไหนเจ้าจำบ่ได้เจ้าจำบ่ได้เพราะว่าขายหยัง
ขายละซองสิงคโปร์
เอามาซื้อเบิ่งแน่
บ่ได้บ่ได้ยินคำว่าซิมเด้
เพราะว่าบ่ได้ซื้อเด้
โมย
เอาเบิ่งดูแม่ค้าเพิ่นคือว่าจังซั่นมาจ่ายตังค์เพิ่นนะเพราะว่าขายหยังของหวานก็มีซั่นเอามาซิมเบิ่งแน่หวานบ่
เอาขายเนาะ
เอา
ของขายบ่ใช่ของซิม
เจ้าก็เอาให้ข่อยแม่ข่อยว่าเอามาซิมแหม่
ถ้าจะเอาขึ้นมาซะนะ
เบิดเครื่องนึงละสิคืนอยู่ซั่นบ่
ขึ้นก็ได้
พี่น้องเอ้ยแม่ค้าทวงเงินละบาทเนี่ยเพราะว่าไม่ให้ให้ข่อยกินฟรีๆบ่แม่นบ่ได้แต่พุ่นข่อยไปนั่งเว้ากับอันเพิ่นกินสายไหมเด้อมาจ่ายตังค์เด้อพะนะเอ้าก็สิได้จ่ายตัวบาทเนี่ย
จ่ายแน่
จักบาทก็
ขันว่าใจายที่หนักอีกแก้วแพง
จักบาทจักบาทก็
แก้วละสิบบาท
แก้วละสิบบาทพี่น้องแต่ว่าคันเป็นพลาสติกนี่คือสิมันห้าบาทอันนี้บ่เป็นแก้วเด้อพี่น้องคันแก้วนี่สิบบาทพี่น้องคันเพิ่นไปขายอ่าในบ้านหรือพี่น้องเบิ่งเอ่อช่องยายจื้นลำเพลิน Official แล้วเห็นแม่ค้าชื่อว่าจังได๋ก่อ
อ่ะ
แม่ค้า
จันแสง
เออแม่ค้าจันแสงเพิ่นไปขายของหวานเข้าลอดช่องสิงคโปร์เอออุดหนุนเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นขายเป็นแก้วแก้วละสิบบาทแต่ว่าคันเป็นจอกพลาสติกจังซี่นี่ห้าบาทว่าซั่นแม่นบ่
สิบบาท
สิบบาทคือเก่าคันฮู้สิเขาเอาเป็นแก้วแล้วซั่นน่ะอันนี้เขาเอาพลาสติก โอ้ยยังกอบไง
เอาแม่จื้นจิแม่ค้าเลยนะ
บ่ได้จีบบ่ได้จีบมามาอ่านซิมอันของหวานน้ำเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าให้ซื้อจักข่อยสิว่าจังไดบาทนี่เอา
ซื้อก็ซื้อแหละ
ก็สิซื้อได้ตัวเฮ็ดจังไดเพิ่นนั่นเอามาขายให้ได้เด้
อย่าเอาแบ่งใหญ่ได้กับแบ่งใหญ่บ่มีทอน
โอ้ยมันก็ซ้ำกันเบิดละเงินนั่นน่ะ
อืม
บ่มีทั่วใบกาบล่างทั่วอันฝาเฮียนดอกเงินนั่น
บ่คันแบ่งพันบ่ทอนเด้ดอก
ฮะ
คันแบ่งพันบ่ทอน
แมงวันเพิ่นเอาบ่ทอนเพิ่นเอาเบิดอะ
โอ้ยบ่ได้บายแบ่งพันจักเทีย
แม่นบ่เอา
แม่น
ได้จับแต่ตังเหรียญ
ได้จับแต่ตังเหรียญ
แบ่งพันเอาให้เมีย
แบ่งพันเอาเอาไปไว้ตัว
เห็นหน้าเมียยันแต่เมียบ่ดีใจเอาเงินใส่มือปั๊บเลยนะ
เอาก็ฮู้อยู่ตัว
ค่ะ
เขาเป็นคนหาเงินแหมเขาเป็นผู้ใช้สิดิเขาออกจากบ้านนี่เขาก็ใช้มาเด้เนี่ยบ่แม่นว่าเขาออกมาเองเด้นี่เขาเป็นคนใช้แต่ว่าบ่ได้ใช้เขาจักเทีย
เราดังกันนี่บ่ได้ติ
ฮะเว้า
เราดังกันนี่บ่ได้ติ
เว้าดังกว่านี้บ่ได้เว้าค่อยๆ
คำนี้บ่ค่อย
คันเว้าพื้นเมียนี่เว้าค่อยคันเว้าพื้นผู้อื่นนี่เว้าแห้งอย่าให้เขาได้ยินนำ
คันเว้าเรียงผู้สาวเว้าดัง
อืม
เจ้าแล้ว
เออคันเว้าเรื่องผู้สาวก็เว้าบ่ได้อีกอย่ามันถือเมียเพิ่น <laughs> เบิ่งกันยากต่อพี่น้องซุมื้อนี่อายิ้มเจ้ากินบ่ของหวานน่ะ
กินข้าวกินกิน
เอาเอานี่สิบบาทนี่เอาเพิ่น
ครับ
เอออายิ้มโอ้ยเงินอ้าวเงินติดมือพี่น้องขอยเห็นตั้งแต่เงินติดล้ออันนี้เงินติดมือหยิบเอาได้ไหมล่ะมือมันบ่ว่างโอ
ผมบอกเราหยิบเนาะเราก็ซื้อก็อย่างนี้
้ เออ
เทลงบ่ลงจังเถอะ
คือ คือ มื้อเช้านี่คือกันเด้ว่า รถแม่รถครัวมาหอดไปแม่ขอยฟังคักๆรถแม่โคมาหอดไปคือเราว่านี่รถโครถแม่โคมาหอดไปเราเว้าพี่โสมเราบ่หอดปากหอดกันแหมก็จังว่าเอาพนแม่โคมาหยังวะบ่ได้ยังบ่ก็เออก็เอาเราเว้าอีหยังเลยมาสุดทางตั้งแต่พุ่นน่ะตั้งแต่พ่อเพ่นพุ่นแหมจนมาฮอดพี่เว้าบ่อยากเว้าแฮงดอกรับโทรศัพท์ผู้สาวมาโทรไปหาเขาปลุกเขาจะเด็กๆพุ่นจักไปสิมาเว้านำเขากับลูกสวยเนาะ
ยามเว้าโทรศัพท์เว้าชัดบ่
คือกันแต่ว่าผมก็เงินคือกันว่าอันผู้รับฟังน่ะเขาฟังออกรู้เรื่องเหมือ
ออกออกออกมีแต่เจ้าคนเดียวฟังบ่ออก
ก็แม่นข่อยก็ข่อยก็
นั่นแหละปืน
ข่อยสิพยายาม
ปืนฟังออกหมด
เออข่อยสิพยายามฟังเจ้าเว้าอยู่นี่แต่มาฮอดปั๊บรถขั้วมาฮอดไปผู้ใดก็ว่ารถขั้วแต่ว่าเรารถแมคโครมาฮอดไป รถแมคโครรถแมคโครมาฮอดไปยังแมคโครมาหยังน้อบัดนี้วะจ่ายเด้อเด้อแม่ค้าเด้อ
ค่ะ
เอาให้พี่น้องสนับสนุนเพิ่น
ขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้าของหวานสิงคโปร์คอลลาซองของหวานคอลลาซองสิงคโปร์เออหวานพอดีพี่น้องอืมมีหลายอย่างเลยเนาะบ่สิเป็น
มีขนมจีบ
อ่า
ชากาแฟ
ขนมจีบชากาแฟ
ค่ะ
แล้วยังอีก
มาม่า
เอออันอาหารญี่ปุ่น อืมนี่ก็มักแต่อันนี้แหละนี่เครื่องเสียงเครื่องเสียงเครื่องนั้นเออเซ็ตเนี่ยเอาเซ็ตบีบบีบมึงดูมันสิดังบ่บัดนี้
โอ้
เออบางหนึ่งมันดังจังใดก็แปดติ อันนี้มันสิดังเก้าคือดังสี่ผู้บาทฟังฟัง
เดี๋ยวหันหนังนี้กัน
เออ แปดแปดคือเก้าพี่น้อง <laughs> เอาเอาไว้สำนีพี่น้องหยอกกันเล่นพ่อได้หัวเออเพิ่นว่าบ่เว้าก็บ่ได้หัวบ่ตกหัวก็บ่ได้อาบน้ำไม่ใช่จืนดอทเออไม่ใช่จืนเพชรบ้านแพงหรือช่องยายจื้นลำเพลิน Official พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังแรงใจแม่ยายจื้นเรื่อยๆเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆหวัดดีค่ะ